ครับผม วันนี้พบกับติ๊กห้วยแก้วคนเดิมครับผม วันนี้จะพามาดูต้นพันธุ์ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับผม เป็นสายพันธุ์ทวายแท้ๆนะครับผม ต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม ทางสวนจำหน่ายที่ต้นละ 80 บาทเท่านั้นครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม ติดตามครับผม นี่คือผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับผม จะเป็นพันธุ์ทวายแท้ๆนะครับผม ยอดพุ่งๆสวยๆนะครับผม สังเกตต้นพันธุ์นะครับผม นี่ต้นพันธุ์เรามีพร้อมจำหน่ายครับ เยอะครับผม สนใจก็สอบถามได้นะครับผม จัดส่งทุกวันนะครับผม นี่สวยๆรากนะครับผม สังเกตได้นะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม หรือจะแอดไลน์สอบถามได้ที่ 0963219578 นะครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้วจำหน่ายต้นละ 80 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม สังเกตครับ ดอกสวยมากครับผม ยอดก็พุ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ต้นพันธุ์พร้อมปลูกครับ ยอดทะลุนะครับผม ดอกพร้อมยอดเลยนะครับผม สนใจก็แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมครับ 0963219578 นะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม สวยๆครับ นี่ครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ต้นคู่สวยๆยั่วๆนะครับผม มีดอกมียอดนะครับผม จำหน่ายต้นละ 100 บาทนะครับผม ต้นคู่ครับ ต้นคู่ถุงละ 100 บาทนะครับผม ต้นคู่สวยๆนะครับผม ยอดพุ่งๆนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ในช่วงนี้เป็นต้นคู่นะครับ ต้นคู่ผักสาบนะครับผม ถุงละ 100 บาทนะครับผม ต้นคู่นะครับผม สวยๆครับผม เนี่ยมีดอกด้วยนะครับผม สังเกตนะครับผม ดอกผักสาบสวยๆนะครับผม เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวข้ามมาดูต้นพันธุ์ผักสาบต้นเดียวครับผม ต้นเดียวจำหน่ายที่ต้นละ 80 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งครับ 0963219578 นะครับผม หรือจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม 0963219578 นะครับ สอบถามเส้นทาง 0963219578 นะครับผม มารับหน้าสวนได้นะครับผม ต้นพันธุ์สวยๆยั่วๆนะครับผม สวยๆมากครับ ช่วงนี้นะครับหน้าปลูกแล้วนะครับผม มียอดพุ่งๆนะครับ สาบลูกไผ่นูนนะครับผม สนใจสอบถามเส้นทางครับผม พิกัดบ้านเผือใหญ่หมู่ที่ 5 ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม ครับต้นพันธุ์เรามีพร้อมจัดส่งแล้วนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สั่งจองไว้ก็สามารถทักสอบถามได้นะครับผม นะครับ ต้นพันธุ์ผักสาบครับผม ประมาณนี้นะครับผม ยอดสวยๆนะครับ อันนี้คือรอคัดครับผม คัดแบ่งให้ลูกค้า อันนี้จะส่งชุดนี้จะส่งปลายเดือนนะครับผม ปลายเดือนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดแอดไลน์ 0963219578 ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ